ตามหาพ่อเด็กพอรู้ว่าท้องทิ้งไปมีแฟนใหม่วอนกลับมารับผิดชอบค่านมลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนางอาริยาอายุ หกสิบสี่ ปีชาวตำบลแตรอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ร้องเรียนว่าลูกสาวของตนอายุ สิบหก ปีได้รู้จักกับเพื่อนในเฟซบุ๊กชื่อก้องอายุ สิบแปด ปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและได้ติดต่อกันเมื่อปี สองห้าหกสี่หลังจากนั้นก็ไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำขณะนั้นลูกสาวกำลังเรียนอยู่ชั้นม สอง คิดว่าเป็นเพื่อนกันตามประสาวัยรุ่นและไม่นานลูกสาวตั้งท้องและฝ่ายชายก็หลบหนีกลับไปบ้านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนคลอดลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า ลูกมีอายุได้หนึ่งเดือนแล้วนางอาริยากล่าวว่าหลังจากที่ลูกสาวตนคลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า ได้หนึ่งเดือนแล้วครอบครัวก็ลำบากสามีไปรับจ้างตัดอ้อยที่จังหวัดชลบุรีเพื่อหาเงินมาใช้หนี้บ้านที่ให้เขามาก่อสร้างให้ซึ่งได้ส่งเดือนละ ห้าพัน บาทตนก็ไปหยิบกู้หนี้ยืมสินมาใช้ไปวันๆซึ่งบางวันตนก็ท้อไม่รู้จะหาที่พึ่งใครอยากให้ในก้องมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะครอบครัวลำบากมากตนไม่ขออะไรมากก็ขอแค่มารับผิดชอบกับเรื่องที่ก่อขึ้นมาดูแลลูกสาวของตนและลูกน้อยก็พอใจแล้วจากการสอบถามนางสาวเอลูกสาวของนางอาริยาทราบว่าขณะนี้นายก้องมีแฟนใหม่แล้วตนไม่ได้ต้องการอะไรจากสังคมแต่ต้องการเรียกร้องให้มารับผิดชอบเพราะไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินรับจ้างขายโทรศัพท์ทางออนไลน์ประทังชีวิตได้เงินซื้อนมให้ลูกโดยได้กำไรเครื่องละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทพ่อแม่ก็ลำบากมากตนโตมาขนาดนี้แทนที่จะได้ทำงานทดแทนบุญคุณพ่อแม่แต่ก็ต้องให้พ่อแม่ต้องมาลำบากฝากถึงคนชื่อก้องลูกผู้ชายตัวจริงก็ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเรื่องอื่นตนไม่ติดใจเพราะทุกอย่างรู้อยู่แก่ใจถ้าทำกับตนเองได้เพียงเท่านี้เกรงว่าผู้หญิงคนอื่นจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปและต้องมานั่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกับตนอีกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ